อืมมันก็ง่ายๆอะนะน้อง
โอเค
อะไรนะ
โอ้บักเหี้ยตายผู้เดียวเหี้ยอ่อนเกิน
โอเค
มันสี่ทุ่ม
หัดเล่นใหม่ซะแล้วอะ
มัน เสร็จก่อนเที่ยงคืนอยู่
โอ้แม่งเปิดสวิตช์เปิดที่อะไรผีแล่นเข้าหากูก่อนตลอดไอ้สัส
แล้วทำไมไม่ไปเนี่ยมันกด spacebar แล้วเนี่ย กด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  เดอะ มันอ่านว่าอย่างวะออเล่ ดิออเร่ เอ่อ แคชเขาอ่ะ
เปิด
มันจะแดกพวกมึงภายในวันนี้ <laughs>
Arranging will be the easier thing they do today.
Well, boys, I guess we're walking.
ฮอตก
อ๋อตกแล้วมึงรอดมากันแน่เลยวะ
กูกูรู้ว่าสูต้องการอย่าง
No, zombie! He was a zombie, Francis.
แน่นอน <laughs> แต่ละคนนั่งวิ่งใส่เลย อย่างพวกวัยรุ่นเลือดร้อนมันไปละ
มันมาทางนี้แล้ววะ
ไปทางโค้ดพุ่น
หลังมีหลังมีหลังมี หลังเยอะหลังเยอะหลังเข้าหลังเข้า
หลังเข้าสูหลายเติบ
พระเจ้าโอ้
กูเห็น
my god my fucking god
กูเห็นของดี
แล้วแล้ว
ไม่ต้องทีละคนทีละคนใจเย็นใจเย็น
โอ๊ยโอ๊ย
ได้ทุกคนได้ทุกคนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ใจเย็นเย็นใจเย็นค่อยๆปีน
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยยังเยอะไฟไปด้วย
กูเห็นของดี
เยอะเย็ด โอ้ยชักกี้จ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้
กระสุนไฟก็มีด้วยสู กลางไปตี เอา
กูมีแต่ปืนพกอะมันบ่คุ้ม
กูเองก็ได้มาสูกระสุนไฟ นี่เด้อ
อ่ะครูบา
Stupid truck's blocking the way.
จัดไปกระสุนไฟ
เสียงยังวะ
บักกันสโมก
ครูบาใส่กระสุนไฟ
เมียนมัน ลูกสอง
ยังบ่ตายอยู่
โมเกอร์
หาปืนดิ
สโมเกอร์
Might be something in this warehouse.
อัน
จะโมกไปเลย
แวร์เฮาส์โกดัง
Reloading.
น้องคิดว่าเล่น Valorant นะครับอืม
โอ้กูอยู่โอ้บักใดยิงถังวะ
ไฟมันคือบอลลุกวะ
โอ้กูเขียวไอ้เหี้ย ซอยกูแหน่เด้อ
หาเขียวโอ้ยโดนลาก
มันมันกระสุนไฟทุกอันเนาะกระสุนกระจายเปล่าวะ
เฮ้ยแม่งข้างบนเต็มเลยผีเอาแม่งกูบ่น่ายิงให้แม่งลงมาเลยวะ
กูโดนกูโดนเตะยิงนี่หว่าไอ้เหี้ยกูโดนผี
กูช่วยยิงอยู่ฮะ
อู้ฟักบ่ให้อยู่
Charger สู้สู้ชาร์จชาร์จขย่มกู
ยิงเลย
ตบ
ผี
นะครับเนี่ย
โอ้โหเลือดหายไปครึ่งหลอด
ยัดยาให้กูนะเตะยัดยาให้กูนะยัดยาให้กูนะ
เอ้ยสู้กูเจอยาเขียว
บอกว่ายาเม็ดยาเม็ด โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยเหยียดแม่บอกว่ายาเม็ดยาเม็ดยาเม็ดยัดมายาเม็ดเอายาเม็ดมา
ไอ้ยสูมาเอาสารเขียวเนี่ยบักเกี้ยบักเกี้ยเนี่ยสารเขียวเรือนหนึ่งเนี่ย
มานะ อ่ะยัด
เออ
เฮ้ยระเบิดปิ๊บปิ๊บ
ของดี
ไปบอม
ของลูกว่ะ
สารเขียวนี่แล้วกัน
อุ๊บ
นี่อะไรเนี่ยสันเขียว
เอาหมกตี
โมโลช็อป
เรเน่
อย่างวะ
ไม่ปืนทำไม
แต่กูว่าสารเขียวมันถ่วงเวลาได้ดีกว่าว่ะ
สารเขียวมันอยู่นาน
โอโรสกูได้ทุกอันทั้งใช้ดีเบิด
เอ้ยสู้กูเจอเวียด
ปุ๊บ
เจอกันยิงมา
เฮ้อขอบคุณเพื่อนบุ๊กสุดยอดไปเลย <laughs> ถือถือกระเป๋าพยาบาลมาหากูมันยังบ่ตายบุ๊ก
กูเปลี่ยนปุ่ม กูเปลี่ยนปุ่มเฮ้ยเต้อีกตัวหนึ่งเต้มันมาแล้ว
มันบ่แม่นตัว
สู้กูเจอเวียด
มันบ่แม่นตัวตัวไอ้หนึ่งแล้วมันตัวเก่าแล้ว
แต่ก่อนกูใช้
เฮ้ยกูเองกูเอง
หมกกาแฟเปิดละ
กูเองกูเอง
ผีเนี่ย
ไอ้อยู่ไส
ใส่มันเหรอเอามันเตะ
เฮ้ยมันข้างมันข้าง <laughs>
ดูกูกูรู้สึกว่านั่นดิหมักตี
โอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยบักเหี้ย
กูบอกแล้ว
เฮ้อ
เฮ้ยเอามันยังบ่ตายแล้วไอ้เหี้ยกูว่ามันตายไปแล้วไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ย
ผีโดดข้ามหัวกู
อีซี่ตัวผีกูเนี่ย
อุ้ย
ปวดเขียวอยู่ปวดเขียวอยู่โอ้หลังเข้าอย่างเยอะ
Fire in the hole
แม่งยิงกูว่าจะ
เฮ้ยคอมโบพอดีเลย
พวกผีโง่
เอาเฮียโครบา Reloaded ไม่คุณคุณมาตรงนี้
เอ้ยนี่ดิสะพานที่เขา
อ๋อมันบอกให้ไปให้มันไปมันบอกให้เราไปชายหาดว่ะ
ต้องหนี
สะพานนั้นมันระเบิดไปแล้วแม่นบ่
เดี๋ยว
เอากูตกใช่ไหม
ชายหาดพี่อะบอกว่าสะพาน
อ๋อสะพานสะพานสะพานโทษโทษโทษ
บีชบีช ไม่ใช่บีช
เอ้ยซูกูเจอเครื่องอันนี้เครื่องอันชุบ
โทษโทษ
เป็นไง
เครื่องชุบมามาไปเดี๋ยว
กูกูกู
มามามา
ใส่วะใส่กาแฟ
มีข้างล่างรถนี่
กูมียาไปที่เก็บนี่ใส่ไว้เครื่องชุบ มึงเต้เอาไปแล้ว จริงๆมึงเต้มันน่าพกยานะ
เออเออแป๊ก
รู้จักเชื่อรีบปะ
อันแรกๆบอกให้เป็นตะกือกูว่า แม่งมันไม่เห็นตาย
แบกไปเถอะมันว่าง
ไปเวปอนเหรอ ใช่ปะ
วันแน่เราเผื่อ
ใช่ปะ
เผื่อโดนโถม
ใช้เวปอนอยู่ใช่ โอเคห้องเวปอนโอเวอร์เฮียอยู่ใช่ แม่งเอ้ยไอ้เหี้ย กูหาเวปอนอยู่
แค่ปืนพกเหี้ย
เหี่ยงวะ
เอ้ย
แต่มันโดด
มันเป็นอย่างแม่งโดดใส่กูอีกแล้ววะ แม่งคนเป็นแสนแม่งโดดใส่กู
เฮ้ยซู อย่า
ไอ้ซูเจอสไนรั่ว
ได้ยินคำว่ายานี่ไปก่อนเลย
เฮ้ยโมโลทอฟกู
ยา ยาเหี้ยอะไรเป็นโมโลทอฟ
ผีอย่างแล้ว
อย่าเขียวโยนเลยไฟนะ แจ็คกี้
โอ๊ยโอ๊ยมาเป็นเป็นเหี้ยอะไรเลือกกูเนี่ย
ผีสี่คูณร้อย
ฝั่งนี้คอมโบยาคอมโบคอมโบเขียวอะ
เอ้ยคนเฮีย อุ้ยซองรัว
สักหน่อยสักหน่อย
เฮ้ย
ไฟเออร์ฮอวิเซอร์คือยัง
เหี่ยงไฟไฟวะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวปืนใหญ่
ระเบิดแล้ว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  ประตูสะพานระเบิดแล้ว
แล้วเฮ็ดจั่งใดต่อ
เอากูโดนกูโดนกูโดน
เราก็ต้องการให้ไฟไหม้ มันหายไปให้หมด
นี่พอใจบ่
เอาถึงแจ็คกี้อะ ดูเอากูเนี่ย โอ้พากูจุ่มไฟไม่ไผยิงกูพร้อมแม่งนี่อ่ะ
โอ้ โอ้
อ่ะอ่ะ
กูเห็นกูเห็น
เออดูชื่อดูชื่อนี่
สัตว์เอ้ยเลือดจากแปดสิบ
โอ้ยอยู่ไหน
พิซซ่านี่เป็นคนยิงนี่อ่านชื่อ
เหลืออยู่เศร้า
ยิ้มก็ตบกูจังเลย สกามันกากว่ะ รู้มันมาแล้วมันโดดมาละวุน
แม่งเอ้ยกูจุกเลย
ตีถือ
เฮ้ยเป็นกวนตีนไอ้เหี้ย
หูอื้อแล้วกู
กี้แจ็คกี้
สูงเข้าไปได้ยังนี่ ว่าเรายื้อไว้ดนแล้วเด้
เฮ้อสูแจ็คกี้มันสูทางพี่ต้องไปทางพี่
ฮันละ ฮันละมึง
สบายตามสบายเต้
ไปบ่เอิ้นหมูไปยังทันละ
ต้องไปทางพี่
ตามสบาย
ไปเอิ้นบูเฮียยังกูบอกว่ามันเผาสะพานอยู่สูต้องขายไอ้ไอ้นี่ยิงซอมบี้ถ่ายจนก่อไฟมันสิเบิร์ด
มันไปใส่แล้ววะ มันสิโดดใส่กูต่อนะ
ไปเรื่อย ตามหลังมึงเนี่ย ไม่รถ ambulance วะ ambulance มันเหี้ยอะไรสักอย่าง ambulance ไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับ
ยาไปเออมึงเขย่ากระปุกเอา
กระปุกกูหมดละไอ้เหี้ยอยากได้กระปุกว่ะเต้ยัดยากูนะเพื่อน
เอาไอ้เหี้ยมึงหาเรื่องเหรอวะ
โทษโทษโทษ กูกดผิดกูเลยสิเติมกระปุก
อย่าได้กูว่าโดกยิงหัวมึงดิ
ว่าเติมใส่บักเต้แหละมันมีเครื่องปั๊ม
ไม่
<laughs> คือกูเห็นเออกูเห็นทางลงนิดนึงตรงนี้
โอ้บ่น่าใช่วะ
สู กูเห็นทางลง
แม่นนี่ทางลงไอ้สัตว์
The safe house is down there.
อ๋อ
เฮ้ยเซฟห้องเซฟห้อง
เสียแล้ว เฮ้ยเฮียนซาบังบอกวิธี อ๋อร้อนเลยสัตว์โทษโทษโทษ
โอ้ร้อนร้อนร้อน
หวีด
โอ้ย เอ้า ตบกูทำไมบักแฟล่มอะ เฮ้ย
โดดมาแล้วสู ป่ามาครบตี้เลย
ก่อนแล้วกันกู จีจี
เอาแล้วบ่ไปเข้าไปมักตีมันพันยาเหมาไว้แล้วคุณเห็นบ่นะ
หนึ่งพันยาจะยานั้นแล้วกู เล่นกระทะดีกว่าครับจี
เมืองมักตีมันพันเอาพันเอาอยู่คุณ
อร่อย
แบบพี่ตีนี่คือแบบใช้ทรัพยากรยาแม่งเปลืองมากอะแบบ
อุ้ย
พอทีมไม่มีพี่ตีนี่แบบยาเหลือแบบเกลื่อนน่ะ
เออกินน้ำกัน
มึงแท้งบอกแบบนี้
ใส่แทงใส่แทง
ยาเหลืออันนึง กาแฟมาเอายาเดี๋ยวกูเอาเครื่องปั๊มหัวใจ
ไม่เคียวอ่ะ
เอ้า
กาแฟเอายา
ใจจริง
ถือไว้ก่อนเดี๋ยวมักตีเอา
กูเอาก็ได้บ่ยาก
ยายายากูสิเอาอยู่โอ้ย
ๆเอากวนตีนเหรอไอ้สัตว์จะพันกับพันเนี่ย
ไม่เป็นอย่างคือแบบมึงโอ้กูเมื่อยนำเด้เบิ่งแบกกระทะพร้อม
หาเก็บจากซอกวัว เฮ็ดบุญ
โอ้ยเย่นะคนถือไอ้เหี้ย
เออกูก็บอกอยู่ว่าอย่าเก็บแม่ง
แม่ง
<laughs>
นี่
มันกดทิ้งของยังไงวะ
มันทิ้งบ่ได้อืม
ไม่ได้
คือสิทิ้งบ่ได้วะคือเหี้ยแท้ เออ แล้วยิงกูด้วยนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยวะเนี่ย
กูด้วย <laughs> ไอ้สัส ไอ้เขียวไปเขียวเขียวไปแล้ว
โก้โก้
อีหยังวะที
โอ้โหยังเยอะ
ไป
เฮ้ยบักใดเล่นหยังวะ
โอ้ย
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
ไอ้สูกูถอดหูฟังอยู่ดิ
มีหยังดอกบ่ได้ใส่ดอก
กูได้ฟังเสียงสูเว้ยแม่งหอนวะ
มึงฟังเสียงชาร์เจอร์เอาเด้อ
เฮ้ยผีผียาผียา
ชาร์เจอร์แล้วมึงผียาหยังมากับแป๊ด
แม่งดังโป้งโป้งอยู่ไอ้เหี้ยโคตรเถื่อน
บักเต้
ขอโทษ
มึงบักเต้ <laughs> มึงมาบุกหยัง ยังมันแหวแล้ว
My goodness.
มาดิไอผีกากโดนไฟไหม้ไป
Oh my. Oh my goodness.
ทีเด็ดถังน้ำมัน
Hey, there's weapons over here.
ไม่ เขียว
มาไอ้ตีนอนไอ้ตี โอ้ยบักเต้เอาอีกแล้วคุณกูวิ่งละ
นี่แล้ว กูกำลังสินอน
มึงว่าไผ่สีแตกก่อน เต้ฮอดมึงละเต้ มันคือบอกวิ่งใส่คนอื่นนะวะ
อาการมันเป็นอะไรวะ
บักเต้แม่งเปิดแล้ววิ่งหนี
ถ้ามันพุ่งใส่กูกูก็ฮาแล้วเมื่อกี้นี่แม่ง
กูบอกแล้วมันสิวิ่งตามคนเปิด
อ้าวแล้วยิงกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยยัดแม่
สู้เข้ามาอย่าง
โอ้ยใครบังแลผิดประตูวะ โอ้ยแล้วเปิดมาได้ด้วยนะ
เซอร์ไพรส์มันจะฟักเกอร์
โอ้ยังเยอะ
เมียนมันเมียน พวกผีกากาก เสียงอย่างตุบตับ
I'm reloading.
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันสั่นว่ะเพื่อน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแปลกแปลกแปลก
กูหนีออกจากมุมก่อน
แปลก
กูได้
แปลกแปลกแปลก
สู้หินคือลอยได้
อะไรลอยได้
อย่าอย่าอย่า
หินคือลอยได้
มีอีกแล้ว
อุ้ยกูอีกแล้ว
ชาเจอ
แม่งทั้งแท่งทั้งชาร์จไอ้เหี้ย ลูกศูนย์ก็เบิดแล้วไอ้เหี้ย
มึงใช้กระสุนน้ำตี
<chuckles> เฮ้ย
นี่เด้ได้แล้ว
เฮ้ยเต้ระเบิด
อะไรอะ
เดี๋ยว Molotov Molotov นี่ Through this container เฮ้ยเจ๋งวะ Weapons here!
ฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้เขียว
ติดฟอ
เร็วเร็ว ไอ้เขียวมาได้เขียว
โอ้ my god ใครยิงวะ
โอ้แล้วใครเล่นไฟวะ แล้วไผเล่นไฟโอ้หลังเข้าหลังเข้าอย่างเยอะ
หลังเข้าเพื่อน กระสุนซีเบิร์ด
ยิงผีหน้าหน่อย God damn it
โอ๊ย
เลือดกูหายเพราะไฟนะแม่งนี่
มันเป็นการเคลียร์ผีเพื่อน
เหี้ยเหี้ยอะไรกูดูเขียวอ่ะ
กูอุตส่าห์แบกถังน้ำมันมาตั้งแต่พุ่น เอ็นพีมาได้หลายกูวิ่งใส่เลยได้โยนถัง
แม่งกูเลือดเขียวอยู่
ตรงนั้นไง
นั้นไหนวะ
มีแบบ ยาให้จริงๆเลย
กูว่าถ้าไปนี่กลับมาได้
แมน
ก็ไปสิ
เดี๋ยวแฟ
โอ้แม่งขึ้นมาได้
อ๋อกูคือขึ้นได้วะ
นี่ไงกระสุน นี่ไงยา
ไหนว่ายา เอาเก็บก่อนเลยแล้วกัน
เหลือฮอตกูเหรอ โอเคเหลือเดี๋ยวกูเอาเครื่องปั๊มหัวใจก็ได้ ยิงผีได้ได้บักเต้มึงน่ะเลือดหน่อยๆนะ
มึงจะปั๊มยา
โอ้อีกแล้วเหรอกูเพิ่งปั๊มเลือดมา
โอ้ยสู ไผ่นอวันนี้ กูแค้นอย่างกันมึงที่เผายาถิ่มไหมยัง
Badass truck.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เออ
อ๋อขออนุญาตปั๊มยา
เหลือยาหนึ่งสัว เอาเครื่องปั๊มหัวใจ
อ่าสดชื่น
เอ๊ะกูว่ากูเริ่มมีลางอีกละ
สดชื่น เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆว่ะ
กูว่าเจออันนี้ที่ไหนนี่มีลางเลย
เฮ้ยซูกูเจอยาอยู่นี่สองอัน
นั่นไง
ข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ยมาเอาไปบ่มียาแล้ว
กู กูว่าอย่างนี้แม่งมาแน่วะ
โอ้ยเหี้ยควันกรุ๊บเลยว่ะ
ต้องทำอะไร
นี่กูเอาเอง
ปกติมึงอย่าเพิ่งยิงเล่นมันสิไหม้ทีม
ซูมียาอันนึงมาเอา
โอ้
ข้างล่างเนี่ย
แต่ละมึงนี่นะ
ไอ้กระสุนมันอะไรมิด
<laughs> เจอ <coughs> โมลทอฟสี่ห้าลูกแม่งกับโยนถิ่มเบิด เจอยาแม่งกับปั้นปั๊มเบิด
เฮ้ยต้องกดสวิตช์นี่วะเตะ
ตีตีตีเมายาตี
เฮ้ยโมโลท็อป
อยู่แล้วไอ้เหี้ย
นี่สวิตช์
กูถิ่มเลยได้ยานะ
ยิงกูเลย
ฮะยังนะ
ยิงกูแน่ว่าซั่นกูนี่หัน
ยิงกูเนี่ย
ยิงให้กูแน่เย็ดเข้
เลยไอ้สัตว์ ยิงกูแน่กูหันเลยไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้ยังไงเพื่อนถ้าต้องเอารถอันนี้ลงมาโคตรเท่เลยว่ะ
มึงไปที่อื่นเลยตีมันเป็นของกูเว้ยสองขวดเนี่ย ไม่ต้องมอง
ตามสบาย
เสียงมันอยู่ไหนวะ อยู่ข้างหลังสู
อยู่นะกูไง
โอ้อยู่ข้างในโกดังอย่างเงี้ย
เฮ้ยเชี่ยกูตก กูชิบหายแล้วกู โอ้เชี่ยเฮลกูแน่สัวเฮลมี
บุกบุกนี่บุกบุกอ้วนมาข้างหลัง ไป
ซอยมึงบุกซอยมึง
ไอ้พวกผีกราก หายแล้ว ไฟไหม้ไฟไหม้
โอ้สะท้อนโทษโทษ
เออ มักเต้มุมนู้นนะมียาอยู่ มุมกำแพงนะกูถิ่มยาไว้
เดี๋ยว
บอกตีไปเอากับไป
โอ้ของอีหยังเนี่ย
มาอีกละลอกหนึ่งนะสัว
Charger Charger ใช่ปะ
กูเนี่ย
Charger สู้
สัวสโมเกอร์ลงลิ้นกู
โอ้หลังกูโอ้โหไม่มีใครดูให้เลยหันมาหน่อยหันมาหน่อย
เออกูถึงยังถึกตบ
กูตกไง
แทงมา
ทำไมต้องเป็นกู
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
สูมันขว้างหินใส่กูแล้ว
กระสุนกูหมดเชี่ย
แต่มันวิ่งเข้าไปหาสูละ
กูเจอ motherfucker แล้วต้องการกระสุน
<laughs> มันปีนหาใครนะมักเต้วะ
เท่
กูจะช่วยมึงเองเพื่อน
ใครจะช่วยกูได้นะ
เฉียบขาดปะ
เกลียดพี่มึงอะเฮ้อ
เหี้ย
จูเองกูจูเองกูจูเสาเอง
ตายตาย หรือเปล่า
โอ้น่าลงมาแท้รถกะ
ระเบิดกูหมดละ
โอ้ไม่ละ
เขาสิขี่รถหนีกันปะ
สูยิงกู บ่ทัน
ไม่เหรอสู
เฮือ เท่เพื่อน
ชาร์เจอร์อย่างวะ
ข้างนอกข้างนอกมีอย่างเยอะเลย
เอาลูกศูนย์กูหมด ลูกศูนย์กูหมดลูก
ออกไป
ไปเอา
กระสุนกูหมด
เอาข้างนอก
ไปเอาข้างนอก
โอ้ยังเยอะ
ปั๊มยามาไอ้พวกเวน กูจะยืนอยู่ตรงนี้แหละ อ่าสู my god help me help me
ตรงกูก็มีเพื่อน
help me help me help me เฮือ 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 เฮือไปไปไกลชิบหายเลยเฮือลงลิ้นอีกแล้วเฮือ
จริงเขาน่าจะยืนอยู่แถวปืนนะ
โอ้แม่น
เฮ้ย
เสียงเสียงชาร์จ
เฮ้ยเสียง
โอ้โห โอ้โหขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะ เออตีกู ตีกูเลยตีกูเลย
ดูซอยกูเนี่ยโอ้แม่งผีลุ่มตืบกูไอ้เหี้ย
ไฟดับ
Hunter Hunter
อ้าวแม่งเฮ้ย
<laughs>
โดดฆ่าพ่อกูเฉยไอ้สัส
ไปอยู่แจดีกว่าไอ้เหี้ย
แจกับบอลอดแม่งมันมาจากแจ
มันมาจากเจ อู้ไวเปอร์ไวเปอร์
เชี่ย
Charger
โอ้ตัว โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยยิงไม่พุ่งชน โอ้โหแม่งโดนพิษอีก สัตว์เอ้ย พอไหวไหมพุ่งชนความคิดผีเตเนาะ
สูลดลงมาแล้วบอกอย่าง จ็อกกี้
โอ้โหยิงกูด้วย
สูกูเห็นเอียงนะ
เฮ้ยไม่นะพวกยา
โอ้โหแม่งเอ้ยเต็มหน้ากูเลย มีพิษอะไรเหี้ย มาละ
เอื้อ ไม่ใช่กูสิ
ลงเขา
I need some help
เฮ้ยครับพี่
แม่งดูเดือดใช่ปะ
เว้ย เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
สูสั่นมาเราสู
เอาไป
ข้างรถมันอยู่ข้างรถ
เป็นรถอยู่เลย
มาขึ้นรถ
เอ้ากูโดนชาร์จ
มันขึ้นจังได
สูสูกูนอนแล้วโอ้ย
มันขึ้นจังได
เฮ้อโดน
แม่งเอ้ย
กูโดนแทง
รถมันขึ้นอะไรวะ
แทงแทง แทงทุบกู
แม่งตัวขึ้นอะไรเลย
เอ้ยแม่งเอ้ย
สู้แทงทุบกูสู้แทงทุบกู
รถรถมันขึ้นอะไรเลย
ฆ่ามันแน่สู้
เหี้ยกูขึ้นรถแล้ว
แตก
โคตรเหี้ยเลยเว้ย
สู้เหยียบกูโอ้รถเหยียบกู
รถ รถแม่งขึ้นอะไรก่อนอันดับแรก
จบ
แตกหมด
โอ้ตายสามอะไรครับเนี่ย
ดู
In memory of
รถ รถเหยียบกู
รถต้องขึ้นแนวใดหูบ่ ต้องไปอยู่นำกันนะตรงรถน่ะสี่คนไอ้เหี้ยแล้วมันอยู่กระจัดกระจายชิบหายเลย
กูยืนกูยืนติดรถแล้วบ่มีเหี้ยหยังเกิดขึ้นแล้วแม่ง
สู กูน่ะวิ่งไปฮอดแล้ว
โอ้กู เอ็ม วี พี ไอ้สัตว์กูบ่ตาย
เดี๋ยว
รอดผู้เดียว
ชาร์จ กูน่ะถึงรถ
ย้อนว่ากูล่มดอกเพื่อน <laughs> มันจึงเหลือว่ามึงอยู่คนเดียวในรถนะ
กู กูแต่กูน่ะถึงรถแล้ว
ไอ้เหี้ย
Charger แม่งชาร์จกูออกมาข้างนอก
เออเหี้ย
เอ้ยเห็นบ่มีกูอยู่บ่ผ่านนี่
กูก็บ่ได้